ใช่ใช่ใช่ กินกิน
วาดวงนี่กินหยังกันนะ
แตงโม
แตงโมพี่น้องเอ้ย
หลาน
หลานชายเพิ่นมาขายหมากแตงโมก็เลยซื้อหมากแตงโมมานั่งกิน บ่กินตำบักหุ่งน้ำดอกว่าซั่น
เที่ยงน้ำกันเด้อ
ข้าวเที่ยงบ่นี่นะ แกง
อ้อมขี้เล็ก
ขี้เหล็กก็อยู่ข้างล่างกูพี่น้องเอ้ย
นี่ออมขี้เล็กนี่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 
อ้อมขี้เหล็ก
ใส่หนัง
ใส่หนังภาพยนตร์ ภาพยนตร์ฟับโร กินได้ไหม
เอาตักมาคือแม่เฒ่า
เอายับไปไป
งั้นไปพุ่นนะฮะไปทางป้าพุ่น
เออเอาไปพี่ละ
ใช่ใช่พี่ใช่
เอามาเด็กๆนะ มากินนะแม่
มา
อืม ทั้งตำบักหุ่ง
มามามา
ทั้งตำบักหุ่งทั้งอันนั้น
ไปเอาตี้เฮ้ยบ่วงกัน
อืม
ร่วมซอยร่วม
มาแล้วพิน
อืม
เอาไปร่วงมากินบักเฮาสองแผง
ทั้งพุ่นกับวงหนึ่งทั้งพี่กับวงหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลายวงขนาดเบิ่งนี่
กินกินเนื้อเนื้อ
อืม บ่าวเอื้อกับมาแล้วค่ะ กินอัน หยังมื้อนี่ เกาเหลาเรียบร้อย โอ้ยจักแซ่บบ่แซ่บน้ำก็บ่ให้เรือเนาะ
เจี๊ยบเอิญบอกทางนั้นแน่มา
เออ
เจี๊ยบเอิญบอกทางนั้นแน่
เหลือ
มามามากินต
น้ำน้อยนึง
ำพิน พินเอ้ยพิน
น้องเงือก
มาแม่มากินตำนี้
อิ่มแล้วเขากิน
มาเบิดกูกูกูคนอยู่ห่านน่ะมาเด้อมาเด้อ
เยอะแยะเลยนี่
มาทางนี้กับอีกวงหนึ่งอีกนะครับพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมาสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงมาได้มากินตำลูกกัน
พอบ้านกับอัน พ่อน้องบอยบ่อยู่ค่ะ ไปตีไก่ค่ะ
ไก่กันไก่บัสนะตีคน
<laughs> มึงมานี่แหละวะตี
มามาพี่น้องมา
มาแม่เอื้อมากินน้ำไก่มาเอื้อ
เมนูต่ำอีกแล้วมื้อนี้
เอื้อ
มาหากินหมักม่วง
เอื้อมันหยิบจะคำมึงดู
เออ
ซีมอีกแล้ว มือก่อนจับมีพู มีพูมานี่ไหม ออกมา
มาเด้อพี่น้องยั่วยั่วอะไรนี่นะป้าบัวลงมือเรา
มีฟู
นี่พี่น้อง
จุ่มหนักเข้าไป
มีฟูเนี่ย
เขาจะบ่มา
เห็นแล้วขั้นเขียว
ตื่นหน่อย
ให้ค่อยใช่
อ้าวแล้วไม่เรียนพระเจ้ามัน
<laughs> ให้ค่อยใช่บางเนี้ยเนี่ย
มันเกลือข่าวมือละสามเวลาให้กว่าคน
อืม
เออ
ซื้อครีมอาบน้ำให้แน่นี่
อันนี้ก็ได้คันได้อันอยากคันได้อยากกินข้าวเลยกาบ่ได้ให้เขาไปนะกอขาเขาไปดูได้
มึงแน่นี่ ซื้อ อาบน้ำให้ด้วย
มันยังหนาว
มันยังหนาวอยู่ช่วงนี้
เจี๊ยบจะบอกกินบ่
กินแล้วเฮ้ย
มามาพี่น้องมา
ก็เจี๊ยบเขามาบอกคู่เจี๊ยบ
ก็ยากก็อย่าบัว
มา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 บ่อย
บัวก็บ่มาบ่
คือประมาตามเพื่อนอยู่
ของของ ห้องเลยลูก
เออเออเดี๋ยวพอมาบ่ ถ้าเพิ่นมา มามาพี่น้องเอ้ย
มาเอ้ยมามาชิมเบิ่งจะคำ
ไปล้างมือเขากับมาพี่น้อง
มามา
อืม
จับบักมีผู้
มาเถิบมา
อืมอืม
เถิบมาเถิบมาเถิบมา
ทำไมครับ
มาเด้อมาเด้อกินอีกแล้วค่ะ
หายบ่บอย
อืม
หายบ่มีผู้เนี่ยบอก
ให้แพงของมันก็แล้ว
โอ้ยเฮากับมาเห็นยามใดก็เป็นตาสร้างอยู่เลย
มา ทำไมยังบ่เอ้ยยังปะ
เริ่มมันจะควบแน่เลย
ให้มันสวัสดีแน่ สอนให้มันสวัสดี
ผู้ใด สอนมัน
เขาจะว่าบ่ให้มัน จกก่อนจกแหกบ่ให้มันวนคนอ่ะ
อืม บ่ให้รวมคน
เวลาเขากินอย่างนั้นมันก็บ่วนไหน สอนเอาแต่ยังน้อยแล้ว
วิ่งย่างเขางานย่างน้ำเดี๋ยวนี้ของเขานั่น
อืม
ไปเลยครับลอง
มามันกำลัง คันแขวมันเลย กำลังจะกัดเกือบกันยัง
ด่ามันกัด
ตีปากมัน
อืม
กำลังคันแขว ให้แล้วมันก็อย่างนี้ก็เลยต้องลอกเลยนะ
เออ เรียกซ้ำมันซ้ำกับคน
เขาจะว่าเป็นบ้าว่ากับหมา
เออ ต้องว่า
ว่ากับมันจนหูเรื่องอะไร
บ่ว่า
รู้ว่าคนไม่ได้หรอกรู้
ภาษา อุ้ยต่ำเยอะแยะเลยเฮ็ดอะไรคือกินเบิดอะบัดนี้
คือบ่เอิ้นนะผม
เอิ้นเลยเขาเจ้าก็บ่มาแหละ
แต่ว่าจิมากิน
อืมน้ำก็เจ็บเนาะ
เพราะว่าเออก็จะมากินอยู่เพราะว่าตามเพื่อนแบบบ่มีใครมา
แซ่บอยู่หักอิ่ม
กินกินก็เรามาตัวหนึ่งบ่
ก็เราบ่ถั่วหนึ่งน้ำก็ไม่ได้เหลือเนาะ
อืม
เป็นน้ำมันเข้มข้นลูก
แล้วถืออัน อันถือลอตเตอรี่กันที่อันเลี้ยงเด็ก
เบิ่งดูอันเด็กหมอหมอพาย
ๆ ยังถือบ่ถือก็บ่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่ซับ
มาแล้วเอาบ่
นั่น
เห็นเธอว่าหลายรอบแล้วว่าสิเลี้ยงเด็กๆ
ก็ยังบ่ได้
บ่มี
เลี้ยงมีเงิน
แล้วจังหวะน่ะ
เออจะเอาเงินมาใส่เนาะ
เออ
ใจก็อยากเลี้ยงแน่เนาะบ่าวเอื้อ
อืม
มันหักทุนทรัพย์เฮาหั่นติ
กูได้กับใจดีเนาะฝากมาเออเรื่องเด็กๆเนี่ย
ว่าไป
ว่าไปบ่เฮ้ย
แล้วว่าเลี้ยงกับเอาเสือกมาโลดกินกินยา
มึงเป็นควย
อืม
<laughs>
ไอ้กูสิเลี้ยงมึง
เราบ่เลี้ยงเขาสิเลี้ยงจ้ะ
อืมบ่าย
ว่าพังมึงดู
ร้านสิเลี้ยงเจ๊เจี๊ยบมันสิจูงอันไปคันหน้าเลยไป
เออมาเด้อยอด้าเด้อ
แล้วได้ จูงมันเนี่ยบ่อ้อนกูบ่กินนะคะ
ช่วงนี้มีแต่เพื่อนเนาะ
คือเก่าแล้วหาหยาอ่อนบ่เมีย
ต้องหาหญ้าอ่อนๆนะคะหญ้าบ่อ่อนกูไล่มึงไปหาอยู่หั่นน่ะจูงไป
อืมตาย
น่ะถ้าบ่กินก็บ่มันน่ากินก็ว่าตาย
อืม
เห็นบ่ร้านบอกอ่ะ
ก็ได้เป็นอาหาร
อืม
อืม
หญ้าอ่อนนั่นมันบ่มีช่วงนี้กินหญ้าแก่ไปก่อน
อาจารย์อดตาย
อืมมันจะอดตาย
เริ่มตาย
น้องบิ๊กว่า
หญ้าแก่กับเคี้ยว
อืม
บ่เคี่ยวหรอคะเคี่ยวบ่มี
อืม
เชื่อคำนี้
เฮ็ดไว้
แค่บ่มีก็ลิๆๆๆกินโลด
เอาพริกในสวน
อืม
<laughs>
อืมหอยมันเหนียวสบาย
บ่เหนียวเนี่ย
เออลวกมาเหลียงเนาะ
เจ๊เจี๊ยบเจ๊เจี๊ยบมันกินบ่ทันเลยเด้
ธรรมดาเด้ อืมแม่น
<laughs> กินบ่ทันเลยเด้
อ้ายเผ็ด
แม่นบ่เออบ่ฮะ
ปกติฉันก็บ่ค่อยเคี่ยวอยู่แล้ว
อืม
ฉันกลืนลุดกลืนลุด
<laughs>
อมลึดกลืนลุดกลืนลุดบะมอมลึดมอมลึด คือเพลงเขาพอเพลงเขาเลาะ
ได้หรือเปล่า
เป็นได้ได้ใกล้ชิดจิมมี่นะ
อืม
อิจฉาป้าบัวนะได้แต่เบิ่งทั้งงานโทรศัพท์พี่น้อง ไปบ่ได้
ตื่นเต้น ว่าเอาเลยขึ้นไปนะตื่นเต้น เดี๋ยวคือแบบ ทั้งอันทั้งอยากว่าวทั้งอยากถ่ายทั้งอยากสั้นแบบ
เออ เอออยู่ใกล้ๆกับบ่ได้ไปบ่มี
ใกล้นี้แล้วมึงวะนี่นี่คือจังสีจังสีแล้วนะ
บ่มีบุญฮอดจิมมี่
ไม่ได้ไปอยู่ในข่าวเลย
ยืนเฮียงขาก็ยืนเฮียงขางจับมือก็จับมือ
หลงหักเมียเขาหั่นเด้
เออถ่ายรูปก็ถ่ายรูปเออแต่ว่ามื้อวานนี่ขึ้นไปเทิงรถแห่เลยนะจ๊ะ
อืม เห็นบ่เอื้ออะไรสดโอ้ยอิจฉาเด้
ขึ้นไปรถแห่เมื่อวานนี่ไปถ่ายน้ำเพิ่นเพิ่นเว้าน้ำเพิ่นพร้อม
ฉันกำลังจะขึ้น
อืม
ฉันกำลังจะขึ้น เขามันลงมาก่อน
โอ้ยเมื่อวานในคันบ่แม่นอันร้านเป็นคนอันดูแลแน่ในงานก็คือสิบ่ได้ขึ้น
บ่ได้ใกล้ชิดนะเนาะ
เออคือสิบ่ได้ใกล้ชิดแต่ว่าละอัน
วันที่สิบสองนี่แหละ
ร้านนั่น
อยู่ใส่เดียว
เออคือมา
เออ
อันเห็นเพิ่นว่าสิจ้าง
ตอนรับประบัวในเด้อวันที่สิบสองนะเอื้อ
ไปโลดโรงงานน่ะเต็มที่โต๊ะตั้งก็คือสงสัยสิได้ปิดอันโรงงานพุ่นละมื้อนั้นน่ะ
เออ
ปิดอยู่แล้ว
จังไดกะจะไปเบิ่งจิมมี่ แต่บ่มีหม่องลงก็บ่กล้าไปเด้อเนาะพี่น้อง
ก็ลงเฮือนนั่นแหล้วโอ้บ่แม่นเฮือนโรงงาน
เจ๊เรียกเต็มที่เจ๊ป่ะ
อืม นานๆนาน
อยากกินนะกินรสน้ำปลาอยู่ในโรงงานกินเต็มที่เลย
นานๆทีเพิ่นว่านานๆทีสิเฮ็ดอยู่ในโรงงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ครบรอบปี ครบรอบปีเพิ่นขึ้นลงอันนี้นะ
บุญโรงงานเลย
ก็ก็เฮ็ดบุญเลยแหน่แล้วก็
เฮ็ดบุญโรงงานเลย
อืมก็เป็นการแผ่บุญแผ่อันนี้เด้อพี่น้องเพราะว่าอั่น <coughs> เนาะเพิ่นอยากเฮ็ดอันพญานาคเพิ่ม
เพิ่งจะไปนะก็ละโต กับบาเจ
แม่นเฮ็ดคนคนละตัวกับบ่าวเจตัวละ เจ็ดพัน แล้วบัดทีนี้มีตัวใหญ่อีกนะ เห็นอันพี่พี่อ้ายเพิ่นว่าเห็นเป็นแผนว่าจะเฮ็ดตัวใหญ่เพิ่ม
อืม
อ้อมอัน
มันจะ
อ้อมหอระฆังว่าซั่นน่ะ
พอละครั้ง
เห็นเพิ่นว่านะแต่ว่าอันรายละเอียดอันแต่ละอย่างน่ะค่อยจั่งว่าอีกทีเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าเป็นการแผ่บุญเด้อพี่น้องเด้อน้อยหนึ่งถือว่าแผ่ดูกะอย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อคือมันเป็นการทำบุญเป็นการบอกบุญเออมาบ่กันอืมนั่นแหละเว้าบ่ค่อยถูกถึงบ่เอื้อก็ได้
บอกบุญบริเวณแพร่ดอกบอกบุญ บอกบุญผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบ่ได้ว่าการ
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบ่ได้ว่ากันคนละสิบบาทซาวบาทก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็คือ
แล้วก็หมายถึงว่าให้บุญให้สิ่งต่อบ่ข้าวบ่ข้าว
เอ อบ่คาวบ่คาวบ่เว้าบ่หยังบัดสิว่าพี่ก็อยากทำด้วยหั้นนะหั้นนะเออเนาะก็มีการบอกแต่ถ้าสิให้เราเฮ็ดคือเก่าคืออันแบบไลฟ์สงไลฟ์สดอันนี้บ่ได้เปิดไลฟ์สดเด้อพี่น้องก็คือเป็นการ
บ่ได้เปิดไลฟ์สดพี่น้องเนาะ ว่าก็อยากกันร่วมทำบุญกับติดต่อมาทางอันบ่าวเอื้อโดยตรงหรือว่าเจ๊เจี๊ยบเจ๊อำมาลาเจ๊พอลล่านี่ก็ได้
แม่น ในทีมงานแหละเนาะ
โดย
แต่ว่าคืออันตั้งน่ะคือสิตั้งอยู่โรงงาน
โรงงาน
อยู่เรือนเราอืมว่าจะสิได้ส่ำใดก็เอาเนาะส่ำใดส่ำหนึ่ง
เจ้าภาพใหญ่ก็คืออันเจ้าของโรงงานน้ำดื่ม
เจ้าของโรงงานน้ำดื่มตาแสงคำเด้อพี่น้องเด้อก็สงสัยงานนี้ก็เห็นเพิ่นว่าสิมอบให้บ่าวเอื้ออีกแล้วพี่น้อง
เพิ่นก็เลยอัน
<laughs>
ให้แบบ
สงสัยบ่าวเอื้อจะได้เป็น
ทางทีมงานแผ่บุญแผ่กุศลแบบว่า <coughs> บอกบุญบอกกุศลนะให้พี่น้องจังซี่นะ
แม่นงานนี้ก็สงสัยบ่าวเอื้อสิได้เป็นอ่า
มาลอยมา กลับมาลูก
หัวหน้าอีกแล้วเพิ่นว่านะ
มากินตำ
เห็นเพิ่นว่าเพราะว่าอั่น
ไปไว้ให้ไอ้เขา
เพราะว่าเจ๊อำมาลาเพิ่นก็
มามากินตำห้อง
คันสิเฮ็ดก็สงสัยเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่เรือนเพิ่นนั่นนะแบบว่าคนละสายก็เป็นไปได้เนาะเดี๋ยวเพราะว่าเราก็บ่ทันได้คุยกันเนาะมันบ้านเดียวกันแบบว่าสิเฮ็ดร่วมกันบ่หรือว่าสิเฮ็ดอัน
บ้านเดียวกันเนาะ สายไปสายมัน
สายไผสายมันนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ก็มามาถวายวัดน้ำกัน
แม่นมาถวายนำวัดนำกัน
เป็นไปได้เนาะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นญ้อนญ้อนว่าอัน
แต่ว่าทางเก้อะไปให้น้ำกันกับเจ้าของโรงงาน
เพราะว่าอัน <coughs> อย่างหนึ่งก็คือมีการเพิ่มเติมกันขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นสิเฮ็ดพญานาคเพิ่มแล้วก็เห็นมีว่าอันมียอดช่อฟ้านะ
โซฟาอย่างนี้
ยอดอันเขาเอิ้นอัน
ผ้าเพชรบ่ผ้า
สสัตว์สัตว์อิหยังสักอย่างที่ยอดสูงๆนั่นน่ะสูงสุดน่ะ
เออ แต่ก็บ่เป็น
เออแต่ทางบ้านเฮาน่ะสิเอิ้นยอดซ้อฟ้า แต่ทางไทยน่ะบ่ฮู้ว่าสิเอิ้นหยังเขาเจ้าเอิ้นอิหยังสันตสัตว์สัตว์จังซี่
มันชอบบ้านจิ้มบ่แม่นบ่
อันนี้ก็สิมีคือกัน มียอดเดียวแบบว่าตรงดิ่งขึ้นไปเด้ สิเฮ็ดคือกันแต่ว่า ก็ค่อยได้สรุปอีกทีเนาะบ่าวเอื้อก็ สิออกมาเว้าอยู่ว่าอัน เพิ่นสิเฮ็ดในรูปแบบใดจั่งใด ค่อยว่าอีกทีเดี๋ยวสิคุยกับพี่อ้ายนั่นแหละ
เผ็ดเพิ่มละ จะได้เหรอ
กินเฮาน่ะอิ่มแล้วคนเฮากินอันนะ
ก็ห้าเลยนะว่า
เออ
<laughs>
พวกนะฮะตัวให้จำเพื่อ
แล้วก็บ่มาเนาะ
ไปกินน้ำกันพี่น้อง
เอาพอละ โอ้ยเผ็ดเลย เผ็ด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 บ๊ายบาย
ดิ
กินแล้วก็จิบได้เมื่ออันวัดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ตามไปเบิ่งอยู่วัดน้ำกันนะคะคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่แหละจ้าไปพบกันใหม่อยู่ที่วัดนะคะพี่น้องไปรีวิวให้เบิ่งว่า ไปถึงได้แล้วแล้วก็สิไปมอบเงินให้
อะไรบอยชื่อกัน
พระเจ้านำเลยเงินที่ว่า ทำบุญนะคะบ่ทันได้มอบให้เบิด โอ้ย
บ่ได้มอบให้เบิดเพราะว่ายอดมาเข้ามาทางหลังเนาะ
เผ็ด ยอดเขามาน้ำลังก็เลยบ่ทันได้ไปมอบ
แม่น
อีกอย่างหนึ่งเจ๊ก็บ่ค่อยสบายแน่ช่วงน่ะก็เลยบ่ได้ออกไปเอาเงิน
เออ
บัดนี้ก็มันก็อันนั้นแล้วก็เลยไปเอามาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ว่าจะไปพ่อไป ทางอัน พ่อบ้านเพิ่นกับบ่าวเอื้อ
สิไปมอบให้อันทางหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อเพิ่นอยู่เนาะก็มอบให้ทางหลวงพ่อเลย
เนาะ น่าจะอยู่อยู่แหละ
บอยมีคือกัน
จะได้ก็ติดตามเบิ่งน้ำกันนะจ๊ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบและก็บ่าวเอื้อพร้อมด้วยทีมงานทุกๆคนนะจ้าสวัสดีค่ะ